ท่านเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ได้มาร่วมสนทนาธรรมกับผู้ปฏิบัติกว่า 500 ชีวิต ผู้เข้าร่วมต่างซาบซึ้งในธรรมะอันละเอียดลึกซึ้ง และความเป็นกันเองของท่านเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ท่านเจ้าคุณพระยังเมตตาเล่าถึงที่มาของเรือธรรมนาวา ซึ่งเป็นหนทางสร้างสัมมาทิฏฐิแห่งชีวิต จนเกิดธรรมนาวาวังในพระบรมราชูปถัมภ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี